สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ วันนี้นะครับก่อนกลับเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะ ก็จะ แวะมาเล่นกับเด็กๆนะครับ แวะมาเล่นกับเด็กๆนะฮะไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านะฮะสวัสดีครับ โอ้โห อยู่ไหมเนาะวันนี้นะครับ กระโดดแล้วบ่นะฮะ โอ้ นี่ ดอกไม้นะฮะหน้าบ้านนะฮะรับต้อนรับแขกนะฮะ อยู่บ้านไหมเนาะนะครับวันนี้ ไปส่องดู ใครอะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยใครเอ่ย โอ้ มีใครอยู่ไหมครับ พ่อสวัสดีครับ ครับได้อย่างกินเนาะ ได้แกงเฮ็ดบ่พ่อโอ้ ครับ พี่สายบุญยังบ่มาบ่ อ๋อ ครับ น้องแก้วกับน้องโฮมี่อยู่ไหนเนาะ
เพิ่นบอกอยู่ว่าตอนเช้าวันที่5เนี่ยเพิ่นมาเอาของหวานเจ้าไปนะ
อันไหนนะแม่สวัสดีครับ ของหวาน
ของเพิ่นละเอ็ดของหวานกับนั้น
วันที่5บ่
ขอบคุณ
อ๋อ
เช้าวันที่5
สิมาอยู่สิมาอันงานวัดกวนบุญอยู่
แล้วมันได้มาอยู่อ่ะ
มาอยู่มาอยู่ มี FC เพื่อนในอัน
ลงพัก
ฝากมาเฮ็ดอันผ้าไตร สิได้อันไปหาให้เพื่อนอยู่นะครับ ครับแม่ว่าสิไปไล่มืองานวันที่5มาอยู่นะครับมาเฮ็ดบุญนะครับ
แล้วเราบ้านแม่นะ
มา
ใส่มือ500
แม่นบ่แม่
ละ500
มันสุดเท่าใดผมยังบ่ได้เช็ค
จักสิเขาเลยเอ้ยเอาไปพึ่งให้เพิ่น
<laughs>
ดูชื่อนะลูกดูชื่อ
อ๋อ
เฉยๆ
ของพี่สายบุญนี่เฮ็ดอันขนมบ่ครับโรงทานบ่
เออของคุณเหมือนเปียวจี
อ๋อของพี่เปียวจี๊ดเฮ็ดโรงทาน
เออลงทาน
โอ้ครับครับ
อันนั้นมีของหวานแล้วก็ข้าวปุ้น50 โล
ครับ เดี๋ยวพูดละฮอดมือเดี๋ยวไลฟ์ให้ FC เบิ่งเนาะไลฟ์สดให้ดูนะครับ นะฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หีน้องแก้วล่ะ
อยู่ตรงนี้
ไหนไม่เห็นเลย แอบอยู่แอบอยู่มาหากันหน่อยเร็ว นี่
แก้วไม่อยากออกมาแก้วบอกว่าแก้วออกแล้วอ่ะ
ฮะแก้วรักอาย
แก้วอาย
โอ้ยรักอายเมื่อป้าก่อนเด้อสารักอายแล้ว <laughs> ฮะ รักอายพี่อดิศรพี่มือป้าได้ล่ะ
แก้วเป็นไข้แก้ว
โอ้เป็นไข้เหรอ
หนูก็เป็นไข้นะ
เหรอ
พี่ยังก็เป็นไข้พี่ชินก็เป็นไข้
อ๋อเป็นไข้
เป็นไอเป็นไข้
เป็นไข้โอ้ทำอะไรถึงเป็นไข้เนาะบ่านนี้ มาแล้วสาวน้อย
เขากินเงินยาเขายังได้ดีจะเป็นโควิดบอกเหรอ
อ๋อ นี่
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ
เป็นไอเป็น้ไข้ได้
สวัสดีค่ะแล้ว
เป็น สวัสดีแล้วนี่ฮะ
ติด
สองสาว
ไข้ไอน้ำเขาได้บ่
ได้กินขนมหรือยัง
ได้กินแล้ว
ขนมหมดหรือยัง
เราไปฉีดเราไปฉีดยา
ขนมหมดยังคะ
ก็ต้มฉีดแม่
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
แต่พวกนมหมดแล้ว
อืม นมหมดแล้วอ๋อ
มานี่หน่อย
ขนมนะยังไม่หมดนะฮะ
พร้อมเหลวยังได้ดีไอ
มานี่
อ๋อ
นะ
<laughs> เหรอ กินนมไหม กินนมไหม
กินนะ
เดี๋ยวพี่อดิศรพาไปซื้อไหม
กินกินกิน
อ๋อ
ไป
อ่ะขอคุณแม่ก่อนคุณแม่ขออนุญาตพาเด็กๆไปซื้อขนมนะครับ
จ้า
ไปเร็วอุ่นนะอุ่นนะเฮ้ย เออเดี๋ยวพาไปซื้อขนมตรงฝั่งตรงข้ามนะครับที่จริงขนมยังไม่หมดแต่คือเดี๋ยวพามาเล่นกับน้องๆแล้วพาไปหาอันอื่นเพื่ออยากกินน้ำ อืมนะฮะ
ขนมก็ยังไม่หมดซีเรียลก็ยังไม่หมด
เป็นไข้เหรอ ฮะ ซีเรียลซีเรียล
ซีเรียลยังไม่หมดเลย
ซีเรียลหมดยังไม่หมด
ยังไม่หมด
อ๋อ
ขนมก็ยังไม่หมด
อือหือ
แต่นมหมด
อืม นมหมดแล้วต้องหานมมาให้เด็กๆนะครับ อันนี้ พอลูกสองมาแล้วนะฮะ
ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันกี่วัน
ใช่ไม่ได้มาเลย
2 วันไม่ได้มาหาเลย ครับผม ตาเอ๋ กอดหน่อยกอดหน่อย
จังเลย โอเคจังเลย
โอ้โหคิดถึง
เขาไม่เห็นเรา
ไม่เห็น
เขาจอบอยู่ในรถ
พี่นุกกี้จอบอยู่นะฮะนี่พี่โฮม
อ่า ลูกสาวน้อย
หาลูกสาวนะครับ หนักเหรอแต่ก่อนตัวเบาๆเอง เอาไปดูซิเด็กๆหนูจะกินอะไรกันไปเอาไปเลือกไป
อยากกินเยอะ
เอาพี่นุกกี้ไปเปิดให้น้องๆไป อันนี้ก็จะกินอะไรอ่ะตัวเล็กๆนี่นะ เออ
อะไรดีคะ
ไปดูซิเด็กๆเขาจะกินอะไรนะครับ
เอา อัน
อืม
อันนี้แก้วลองกินแล้วอร่อย
เหรอ
กินน้ำแอปเปิ้ล
มันคืออะไรอ๋อน้ำแอปเปิลอ่ะเดี๋ยวพี่อดิศรลองกินบ้าง
เอาอะไร
เอ้ามันหมดแล้วเหรอมีอันเดียว
น้องน้องลองชิมเลยน้องบอกว่ามันไม่อร่อย
เหรอ อันอ๋อ
มันเหมือนวุ้นมะพร้าว
อ๋อมะพร้าวกระป๋องไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อืมกระป๋องเท่าไหร่เจ๊
อันนี้สิบบาท
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยคิดตังค์ก่อน
เอาวางวางวาง
แต่ เนี่ยดูน้องๆเลือก
30 40
อันนี้ก็เด็กโตนะครับเด็กโตกำลังเลือกอยู่นะฮะ
อันนั้นโมมี่เก็บใส่ถุงลูกสองถุงก็ได้อ่ะ
อืม อ่า
จะได้แบ่งกันดวกดู
ได้แล้วนี่
หนึ่งหลอดเด้อลูกเด้อ
กินโอวัลติน
จ้ะ อ่าเด็ก
อ่ะขนมขนมอะไรนะ
เด็กโตกินโอวัลตินนะฮะ
แค่เอาขนมคนละ
ตอนนี้เด็ก
ขนมเรื่องไม่รู้กูด้านพุ้น
ตอนนี้เด็กโตก็หิวนะคะตอนนี้
อ่าขนมน้องๆยังอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ซื้อให้ใหม่ก็ได้ บอกว่านมหมด
เอาคนนี้
อ่าเอาเลยค่ะ
เนี่ยได้แล้ว
จ้า
เขาก็ถุงลูกหลอด
เดี๋ยวให้แม่ค้าคิดตังค์ก่อนนะ
พี่โอมเอาตัวไหนคะ
40 บาทเซดาลูกเอาตัวไหน
พี่โฮมเอาขนมอะไร
เอา
เดี๋ยวดู
อันนี้มันได้เยอะๆ
อันนี้เหรอฟันโอโอเคค่ะอ่าเดี๋ยวคิดตังค์เป็นเท่าไหร่อันนี้นะฮะ
โอเค คิดตังค์
40 บาทค่ะ
เป็น40 บาทนะครับ
40 50 บาทกับ50
รวมหรือยัง
50 รวมหมดแล้วเนาะ
เจ้าบ่มนึง
อันนี้ด้วย
อ่า ชำระเงินนะฮะ ขึ้นนะขึ้นนะ ไม่ได้มาหาตั้งหลายวัน
ไม่ได้มาหาหลายวัน
เนี่ยสองตัวนี้ก็จำได้
นี่ก็ไม่ได้มา2 วันแล้วเพราะว่าพี่นุกกี้
อืม
เจ็บท้องประจำเดือนก็เลยไม่ได้มา
อืม อืม
ดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน
อืม กำลังโต
เดี๋ยวจะมาใกล้หนูมา
พาเด็กๆไปก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวไปด้วยกันแป๊บหนึ่ง
บ่มาก็จะบ่ได้มาบริเวณนี้ดอกหน้า
อืม
นะโมมี่
ครับผมอ่ะ
ใส่รองเท้า
ไม่ได้เจอกันพี่เลี้ยงมาก็เจอกัน
ใช่นะครับ ไป
เราจะชอบนี่
เรียบแชบแชบ แชบแชบ จับมือเด็กๆก่อนนะ เดี๋ยวดูรถให้เด็กๆก่อนนะครับ
ข้ามได้ค่ะ
ข้ามข้ามข้าม มอเตอร์ไซค์อยู่ไกลอยู่ ไปแล้ว
ดันดาดา
นะครับ
สวัสดีค่ะ จ้า
เดี๋ยวเราจะมานั่งกินขนมกันนะฮะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปช่อง adisornfamily ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ